และภายหลังโมเสสกับอาโรนเข้าและทูลฟาโรห์ว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยประชากรของเราไปเพื่อพวกเขาจะทำการเลี้ยงถวายแก่เราในถิ่นทุรกันดาร และฟาโรห์ตรัสว่าพระเยโฮวาห์เป็นผู้ใดเล่าที่เราควรจะเชื่อฟังเสียงของพระองค์เพื่อปล่อยคนอิสราเอลไปเราไม่รู้จักพระเยโฮวาห์และเราจะไม่ยอมปล่อยคนอิสราเอลไป และเขาทั้งสองทูลว่า พระเจ้าของคนฮีบรูได้ทรงพบกับพวกข้าพระองค์โปรดให้พวกข้าพระองค์ไปพวกข้าพระองค์ขอร้องพระองค์ในการเดินทาง3 วันเข้าไปในถิ่นทุรกันดารและถวายเครื่องสัตวบูชาแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกข้าพระองค์เกรงว่าพระองค์จะทรงลงโทษพวกข้าพระองค์ด้วยโรคภัยหรือด้วยดาบ และกษัตริย์แห่งอียิปต์ตรัสกับเขาทั้งสองว่า ทำไมพวกเจ้าโมเสสกับอาโรนให้ประชากรและทิ้งการงานต่างๆของพวกเขาเสียพวกเจ้าจงกลับไปรับภาระงานของพวกเจ้า และฟาโรห์ตรัสว่าดูเถิดบัดนี้ประชากรในแผ่นดินนี้มีมาก และเจ้าทั้งสองทำให้พวกเขาหยุดพักจากภาระงานของพวกเขาเสีย และฟาโรห์มีพระบัญชาสั่งพวกนายงานของประชากร และนายกองทั้งหลายของพวกเขาในวันนั้นเองโดยตรัสว่า พวกเจ้าอย่าให้ฟางแก่ประชากรอีกต่อไปเพื่อใช้ทำอิฐเหมือนแต่ก่อนแต่จงให้พวกเขาไปและเก็บฟางสำหรับพวกเขาเอง และจำนวนอิฐทั้งหลายซึ่งพวกเขาได้ทำแต่ก่อนนั้น พวกเจ้าก็จงกำหนดให้พวกเขาทำพวกเจ้าอย่าลดจำนวนน้อยลงเลยเพราะว่าพวกเขาเกียจคร้านเหตุฉะนั้นพวกเขาจึงร้องโดยกล่าวว่าขอให้พวกข้าพระองค์ไปและถวายเครื่องสัตวบูชาแด่พระเจ้าของพวกข้าพระองค์ จงจัดหางานให้พวกเขาทำมากกว่าแต่ก่อนเพื่อพวกเขาจะทำงานหนักในงานนั้น และอย่าให้พวกเขาใส่ใจบรรดาคำพูดเหลวไหล และพวกนายงานของประชากรก็ออกไปและนายกองทั้งหลายของพวกเขาและพวกเขากล่าวแก่ประชากรนั้น โดยกล่าวว่าฟาโรห์รับสั่งดังนี้ว่า เราจะไม่ยอมให้ฟางแก่พวกเจ้าเลย พวกเจ้าจงไปเอาฟางมาเองตามแต่พวกเจ้าจะหามาได้ แต่งานของพวกเจ้านั้นจะไม่ลดหย่อนให้เลย ดังนั้นประชากรจึงแยกย้ายกันไปทั่วแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมดเพื่อเก็บตอฟางมาแทนฟาง และพวกนายงานก็เร่งรัดพวกเขาโดยกล่าวว่าจงทำงานของพวกเจ้าให้ครบถ้วน เถิดคืองานประจำวันของพวกเจ้าเหมือนเมื่อยังมีฟางอยู่ และพวกนายกองของลูกหลานของอิสราเอลซึ่งพวกนายงานของฟาโรห์ได้ตั้งให้อยู่เหนือพวกเขานั้น ก็ถูกโบยตีและถูกถามว่า ทำไมพวกเจ้าจึงไม่ได้ทำงานของพวกเจ้าให้ครบถ้วนในการทำอิฐทั้งเมื่อวานนี้และวันนี้เหมือนแต่ก่อน แล้วพวกนายกองของลูกหลานของอิสราเอลจึงมาและร้องทูลต่อฟาโรห์โดยทูลว่า ทำไมพระองค์จึงทรงปฏิบัติเช่นนี้กับพวกผู้รับใช้ของพระองค์ ไม่ได้ให้ฟางแก่พวกผู้รับใช้ของพระองค์เลย และพวกเขากล่าวกับพวกเราว่าจงทำอิฐ และดูเถิดพวกผู้รับใช้ของพระองค์ถูกโบยตีแต่ความผิดอยู่ที่คนของพระองค์เอง แต่ฟาโรห์ตรัสว่า พวกเจ้าเกียจคร้าน พวกเจ้าเกียจคร้าน เพราะฉะนั้นพวกเจ้าจึงกล่าวว่า ขอให้พวกข้าพระองค์ไปและถวายเครื่องสัตวบูชาแด่พระเยโฮวาห์ เหตุฉะนั้นบัดนี้จงไปและทำงานด้วยว่าฟางนั้น จะไม่ให้พวกเจ้าเลยแต่พวกเจ้าจะต้องจัดส่งจำนวนอิฐให้ครบถ้วน และพวกนายกองของลูกหลานของอิสราเอลได้เห็นว่าพวกเขาอยู่ในรูปการอันชั่วร้ายแล้ว หลังจากมีการกล่าวว่าพวกเจ้าต้องไม่ลดหย่อนเลยสักนิดจากจำนวนอิฐของพวกเจ้าแห่งงานประจำวันของพวกเจ้า และพวกเขาได้พบกับโมเสสกับอาโรนผู้ซึ่งยืนอยู่กลางทางขณะที่พวกเขาออกมาจากการเข้าเฝ้าฟาโรห์ และพวกเขากล่าวแก่ท่านทั้งสองว่า ขอพระเยโฮวาห์ทอดพระเนตรพวกท่านและพิพากษาเพราะพวกท่านได้กระทำให้พวกเราเป็นกลิ่น ที่น่ารังเกียจในสายพระเนตรของฟาโรห์และในสายตาของข้าราชการของพระองค์ เพื่อเอาดาบใส่มือพวกเขาให้สังหารพวกเราเสีย และโมเสสได้กลับไปเฝ้าพระเยโฮวาห์และทูลว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทำไมพระองค์ทรงกระทำการร้ายยิ่งนักแก่ประชากรนี้ทำไมพระองค์จึงทรงส่งข้าพระองค์มา เพราะว่าตั้งแต่ข้าพระองค์มาเฝ้าฟาโรห์เพื่อทูลในพระนามของพระองค์แล้ว ฟาโรห์ก็ทำความชั่วร้ายแก่ประชากรนี้ และพระองค์ก็ไม่ได้ทรงช่วยประชากรของพระองค์ให้พ้นเลย